สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะ ช่องพลายภูเงิน family ค่ะ วันนี้น้องภูเกิดเรื่องแล้ว <laughs> ภูดึงบอกวันนี้นะ ฮะ ภูดึงก๊อกน้ำหักเลย เออ <laughs> สนุกไหมน้องภู
ตัวไหน ตัวไหน ตัวไหน
ไม้
อังเงา
เออหางยาว
ทางขวา
น้องภูสนุกมาก <laughs> คุณพ่ออาบน้ำให้ดึงสายยางก๊อกน้ำหักเลย <laughs> เออ สนุกสนุกเล่นให้แตกเนื้อแตกหนัง <laughs> ดูทำดูทำเอา น้องภูก็จะไม่เล่นกับไม่ไปตรงไหนนะคะ ก็จะอยู่แค่กับคุณแม่ คุณแม่ก็อาบน้ำแล้วตัวดำ พอสักพักก็ตัวแดง <laughs> เออ กัดกินดินแล้ว หืม อะไรเนาะเด็กน้อย เออ <laughs> สนุกเกิน คันคันนะคะ ได้อาบน้ำแล้วก็คัน ต้องมาคลุกดินชุบแป้งทอด ใช่ไหมภู เออ ชุบแป้งทอด <laughs> วายคุณแม่ไม่ให้พิงละ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> เดินวิ่งขาโค้งๆ กลัวคุณแม่หาย
เดินได้มั้ย เอามา เอา มา
<laughs> กำลังสนุกกำลังสนุก โอ้ สนุกเกินแล้วภู สนุกเกินแล้ว
ไป
เฮ้อเฮ้อเฮ้ออะไรเข้าจมูก ก๊อกน้ำหักนะคะ คุณพ่อต้องได้ไปต่อใหม่แล้ว <laughs> ฝีมือภูนี่ไม่เบา แย่งกันกับคุณพ่อ เอออะไรเข้าจมูก อ้าวคุณแม่เดินไม่ได้แล้วภูอยู่ข้างหน้า <laughs> คุณแม่เดินไม่ถนัดนะคะ โอ้โหเล่น อ่ะเล่นเล่นก่อนเดี๋ยวเล่นก่อนกำลังสนุก กำลังสนุกนะคะ โอ้คลุกดินแล้วพี่ขวัญ พร้อมลงกระทะแล้วตอนนี้ <laughs> พร้อมลงกระทะแล้ว <laughs> ชุบแป้งทอด
มาเร็ว มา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  เร็วมา
เอออย่าไปทำต้นไม้ฉันนะ
มา
<laughs>
มา
ทางภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอก
มาลาไปน้องมามา ไปเว้นน้องมา
พี่น้อยมาเร็ว
เออ
<laughs>
เออน้องมา
หนึ่งมาเร็ว มาเร็ว
เออน้องมาเร็ว <laughs> น้องไม่มาแล้วนะ <laughs> ลูกก็จะถูแต่คุณแม่คัน ยังไงยังไง ฮะฮะฮะ โอ้ยอยากเล่นดิน <laughs> เด็กเล่นดิน เด็กน้อยอยากเล่นดินมาก ไปแล้วจะเข้าไปลงกระดาษแล้ว
ไปแล้ว
มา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  เฮ้ย มาเร็ว มา
ระวังเหยียบตะปูเด้อ มีตะปูไหมล่ะ ฝีมือใครนี่ฝีมือน้องภูอีกบ่นี่
มาเร็ว มาเร็ว พี่หน่อยมาเร็ว
เหยียบตะปูเด้อลูกเหยียบน้ำเด้อ
มา
ยังไงน้องจะไปแล้วนะ
ไปเอง
น้องจะมาแล้วโอ้มีการเดินอ้อมอีก โอ้โหฉลาดฉลาดอ้อมต้นไม้ ฉลาดจนแบบว่าออกคอกเองได้แล้ว <laughs> ถ้าไม่ มัดไว้ดีๆนี่โอ้ออกเองตลอดเลยนะคะ
อะไรยังไง
เหยียบอะไรลูก ให้พ่อดู
อย่างนั้น
เหยียบน้ำเพิ่นวะ
เฮ้ยน้ำมันเลย มึงเสียว่าไง
ให้พ่อออกให้ เร็วๆมันจะปักเข้าไปเลย
เอาแล้ว
ออกยัง
เอาแล้ว
ออกแล้ว เอ๊ะไม่ใส่รองเท้า
ตัวนี้นะ มึง
กินอะไรนะน้องภู
เอาแล้ว
หืม เพื่อนดูดูดู <laughs> ไปแล้ว ต้นกล้วยต้นกล้วย โอ้คือเดินเร็วแท้
โอ้ย
ดวงคูณ เดินเร็วมาก
โอ้
<laughs> ไม่ได้เดินหรอกคุณแม่ใบเฟิร์นนี่วิ่งเลย คุณแม่เดินไม่ถนัดนะคะเพราะว่าน้องภู อยู่ระหว่างขาหน้า แต่น้ำฝนไม่เนาะน้ำฝนนี่จะชอบแบบว่า เดินออกก่อนนะคะ เดินออกก่อนคุณแม่เลย พี่น้ำฝน น้ำฝนไม่เคยผูกเหมือนกันบอกผูกไหมผูกแค่ตอนกลับบ้านใช่ไหม ผูกแค่ตอนกลับบ้านเพราะว่า ระยะทางกลับบ้านประมาณ10 กิโลได้เนาะ
ผู้หลาย
10 กว่ากิโลได้ ตั้งแต่น้ำฝนได้ประมาณ1 ปี คุณพ่อก็พาน้ำฝนกับแม่ใบเฟิร์นเดินกลับบ้าน เดินข้ามอำเภอนะ อำเภออะไรชุมพลไปท่าตูมไปชุมพล
แล้วก็จุ่มบนมาคาตูม
แล้วก็ชุมพลมาท่าตูม <laughs> น้ำฝน เฮ้ยเฮ้ย น้องภูจะได้พากลับบ้านไหมนี่น้องภูนี่
แข็งแรงก่อน
ให้แข็งแรงก่อน
ให้เดินแข็ง
ให้ได้สัก 1 ปีก่อนเนาะ
ให้เดินเก่งกว่านี้ก่อน
กินถุงยางแล้ว
คุยกัน
<laughs> ให้ได้สักประมาณ1 ปี จะพากลับบ้าน 1 ปี2
เหนื่อย
ปี ได้เลยนะโอ้เก็บกินแต่ขยะ เจ้าของเก็บขยะเข้าปากแล้ว เอาออกแล้วเอาออก
ไม่ออก
เฮ้ยช้างอะไรนี่ เก็บกินแต่ขยะ น้องภูก็จะถูกใจนะคะเวลาได้ออกมาข้างนอกดีใจใหญ่ <laughs> เล่นสนุกนะคะ ผ่อนคลาย ใช่ไหมภูผ่อนคลายไหมนี่ เดี๋ยวคอยดูถ้ากลับไปนะคะถึงบ้านนี่ได้สักพักหนึ่ง นอน นอนหัวหลับหัวแปร
หยุดก่อนไหม
น้องจะมาชนแล้วนี่ นอนทั้งวัน ไม่ทำอะไรหรอกนอนอย่างเดียวน้องภูกินนอนกินนอน
โป โป โป
ไปตามคุณแม่ เห็นหอนังกะนังน้ำเฮา มาหอนแดดบ่ลูกโอ้หัวหอนแล้วลูกข่อย ไป ร้อนแดดแล้วไปพาน้องวิ่งไป เรียกน้องเร็ว น้องทำไมไม่ตามล่ะ คุณดูน้องจะกินหญ้า โอ้ใช้เท้าใช้เท้าด้วย เนาะสัญชาตญาณน้องช้างเนาะเห็นแม่เฮ็ดอีหยังเพิ่นก็เฮ็ดตาม เห็นคุณแม่ใช้เท้าเหยียบหญ้าอะไรดึงเขาก็ทำตาม ดูเอามีการคุกเข่าด้วย รถมาเด้อ อังกูลรถมาเด้อ
รถมาแล้ว
เออรถมาแล้ว <laughs> โอ้โห เอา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  <laughs> เออ น้องจะทำอะไร น้องแลน
แน่ มาแน่บ่
ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆน้องภูเงินด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าน้องภูเงินก็เป็นช้างเด็กน้อยที่หาคะแนนสร้างบ้านนะคะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยอุดหนุนผลไม้น้องภูเงินด้วยนะคะ1ตะกร้า50คะแนนค่ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม